สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ส่วนในช่วงนี้นะคะ เรามีหลักการดูแลผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโรค alzheimer ในช่วงข่าวดีมีให้ดูกับสถาบัน superb เพื่อการดูแลสุขภาพกันค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านของคุณบ้างหรือไม่ครับว่าเริ่มมีอาการขี้หลงขี้ลืม ไม่ว่าจะเป็นลืมล็อกประตูรถประตูบ้าน หรือแม้กระทั่งจำชื่อญาติสนิทของตัวเองไม่ได้ อาการเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เพียงแค่อาการหลงลืมธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มมีภาวะโรคสมองเสื่อมหรือ alzheimer ก็เป็นได้ครับ alzheimer เป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ผมก็จะมีการสูญเสียเรื่องของความจำ การตัดสินใจและก็การควบคุมตัวเองนะครับ ถ้าเป็นในระยะมากๆเนี่ยก็จะทำให้ความจำสูญเสียลงไปทั้งหมดครับ แต่เราสามารถที่จะป้องกันโรค alzheimer ได้นะครับ ในปัจจุบันนะครับพบว่าการรับประทานปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ก็สามารถที่จะช่วยป้องกันอาการของโรคสมองเสื่อมได้ นอกจากนี้โภชนาการทางเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของน้ำมันปลาซึ่งจะเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เราเรียกว่าโอเมก้าทรีนะครับโดยมีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมอง โดยพบว่าผู้ที่ได้รับโอเมก้าทรีจากน้ำมันปลาก็จะมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้แล้วก็ความจำดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยประโยชน์ของน้ำมันปลายังช่วยลดภาวะเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคความจำเสื่อมจากการทำงานหนักของสมองได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์สำหรับสุขภาพสมอง นั่นก็คือโคลีนและก็เลซิตินนะครับซึ่งทางการแพทย์เอามาใช้สำหรับการบำรุงสมองหรือช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อม สำหรับสารอาหารชนิดสุดท้าย คุณผู้ชมทางบ้านก็คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยเพิ่มระบบการไหลเวียนของโลหิตนะครับทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับยังไงท่านผู้ชมก็อย่าลืมหมั่นดูแลสุขภาพสมองหมั่นเสริมอาหารให้กับสมองสำหรับตัวท่านเองและบุคคลในครอบครัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ เพื่อที่จะได้ห่างไกลจากโรค alzheimer ตั้งแต่วันนี้นะครับ
และทั้งหมดนั่นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ superb ที่ให้การสนับสนุนรายการ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดเช่นกันค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันจันทร์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง